รายงานจากสกายมาคัส แรชฟอร์ดยังคงไม่ได้ร่วมฝึกกับเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยวันนี้เขาจะฝึกซ้อมแยกเป็นการส่วนตัวต่อไป เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการป่วย และในช่วงคืนที่ผ่านมา ดิมาซิโอรายงานเข้ามาว่าจะเป็นวันสำคัญสำหรับอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ด โดยเดเวนเมนาร์ดพี่ชายและเอเย่นของมาคัส แรชฟอร์ด เตรียมที่จะพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับข้อเสนอที่เป็นไปได้สำหรับการย้ายทีม หลังจากที่ได้เสนอชื่อให้กับนักเตะหลายสโมสรในยุโรปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่า เอซี มิลานกำลังรอการตอบกลับจากพี่ชายที่เป็นเอเย่นของมาคัส แรชฟอร์ดในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า สวัสดีกับข่าวเช้าชาวยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก มกราคมครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไป ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดโอกาสในการคว้าตัวนักเตะที่เป็นเป้าหมายสำคัญในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดย Here we go เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโคโลมัวนี่ที่ย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุส โดยเป็นการยืมตัวจากปารีสแซงต์แชร์กแมงจนถึงเดือนมิถุนายนและไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาด โคโลมัวนี่ได้ตอบรับข้อเสนอและจะเดินทางไปตูรินในสัปดาห์นี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและข้อตกลงจะเสร็จสมบูรณ์ มาที่รายงานต่อไปเป็นข่าวของอันโตนีมีเอเย่นหลายรายยื่นข้อเสนอให้อันโตนีย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ โดยมีเอเย่นรายหนึ่งรับปากว่าจะหาข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียมาให้ แต่เขาปฏิเสธและเลือกที่จะเจรจากับสโมสรโดยตรงไม่ผ่านคนกลาง ซึ่งขณะนี้เขากำลังพิจารณาที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพิ่มเติมจากสกาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับหลายสโมสร รวมถึงเรอัลเบติส เกี่ยวกับข้อเสนอยืมตัวอันโตนี โดยยูไนเต็ดจะพิจารณาข้อเสนอสำหรับเขา โดยข้อเสนอที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือข้อเสนอยืมตัว มาต่อกันที่ดีลการปล่อยยืมตัว อีธานวิลเลียมเตรียมจะย้ายไปหาประสบการณ์ในลีกทู โดยคาดว่าจะมีการประกาศการย้ายทีมอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าลีกระดับสี่เป็นเวทีที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีรายนี้ในการพัฒนาฝีเท้าส่วนในรายของโทบี้ คอยเยอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเขาให้ยืมตัวในเดือนนี้ โดยรูเบนอโมริมต้องการเก็บเขาไว้ และต่อไปเป็นรายงานล่าสุดที่เป็นกระแสโด่งดังในตอนนี้ โดยมีรายงานเข้ามาว่านาโปลีเอาจริงเอาจังในการคว้าตัวอาเรฮาโด การ์นาโช และต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุด โดยการ์นาโชคือตัวเลือกที่อันโตนิโอ คอนเต้วางไว้เพื่อแทนที่ควิชา ควารัสเคเลีย โดยมีรายงานของดิมาซิโอเข้ามาเพิ่มเติมว่าการย้ายทีมของอาเรฮาโด การ์นาโชยังคงติดขัดในขณะนี้ เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงยืนกรานค่าตัวที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งไม่ได้ลดลงเลยในช่วงที่ผ่านมา ต่อมาโจวานนี่ มันน่า ผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลี ถูกถ่ายภาพขณะเดินทางมาถึงโรม หลังจากพูดคุยกับทีมงานของอาเรฮาโด การ์นาโชในบาร์เซโลนา และมีรายงานว่าสกอตต์แม็คโทมิเนย์ได้พูดคุยกับการ์นาโชเรื่องการย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนาโปลี มาที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็คไกวร์ได้กล่าวถึงแฟนๆ ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับการสนับสนุนอย่างเหลือเชื่อที่มอบให้กับเราตลอดทั้งปี ปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากในฐานะนักเตะ พวกเราขอรับผิดชอบเพราะพวกเราทำได้ไม่ดีพอ เราอยากมอบความทรงจำดีๆให้พวกเขาบ้าง อย่างเช่นนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ แต่มันยังไม่พอ พวกเขาจะสนับสนุนพวกเรา ผมไม่จำเป็นต้องบอกพวกเขา เพราะพวกเขาทำเช่นนั้นอยู่เสมอ พวกเขาเป็นแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก และหวังว่าพวกเราจะสร้างความทรงจำดีๆ ได้อีกมากมายในปี สองพัน ยี่สิบห้า แฮร์รี่ แม็คไกวร์กล่าวว่า ผมจะไม่มีวันลืมเกมประเดิมสนามในบ้านที่พบกับเชลซี การได้เดินลงสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ผมจะจดจำไปตลอด การคว้าชัยชนะ สี่ ประตูต่อศูนย์ท่ามกลางแสงแดดอันสดใส เป็นความรู้สึกที่วิเศษมาก พูดถึงการลงเล่นระดับอาชีพมามากกว่า หกร้อย นัดแล้ว ผมดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในฤดูกาลนี้ แต่ผมก็ทุ่มเทกับการฟื้นฟูร่างกายอย่างหนัก จนกลับมาฟิตสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ผมรู้สึกดีมากๆ และรู้สึกแบบนี้มาตลอดปีครึ่งที่ผ่านมา ผมภูมิใจที่ได้เล่นกับสโมสรแห่งนี้ มันเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ เป็นความรับผิดชอบที่สำคัญ และตอนนี้ผมขอโฟกัสไปที่ทีม เพื่อสร้างความทรงจำที่ยอดเยี่ยมให้กับแฟนบอลของเรา ต่อมาแฮนรี่แม็คไกวร์พูดถึงมัสลาวี เขาทำได้ดีมากๆตั้งแต่เข้ามาร่วมทีม เขาเล่นในหลายตำแหน่งและเขาสามารถเล่นได้ทุกที่ เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีมาก ฉลาดมาก และผมคิดว่าคุณสามารถให้เขาเล่นในตำแหน่งใดก็ได้ และเขาจะสามารถทำได้ดี เพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ครบเครื่องมาก พูดถึงมาไทเดลิก เขาเข้ามาและทำผลงานได้แข็งแกร่งมาก เขาเป็นนักเตะที่ดี เคยค้าแข่งกับสโมสรใหญ่มาหลายที่ ทำให้เขาเข้าใจถึงแรงกดดัน และเกียรติของการได้อยู่สโมสรระดับนั้น เขามาพร้อมประสบการณ์และความเป็นผู้นำมากมาย กล่าวถึงเลนี่โยโร เป็นดาวรุ่งที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ที่จะก้าวขึ้นเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับชั้นนำ เขามีทุกอย่างที่เซนเตอร์แบ็กยุคใหม่ควรมี เขาต้องการคำชี้แนะ เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร แต่เขาจะได้รับประสบการณ์มากมายในช่วงเวลานี้ ผมมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรแห่งนี้ พูดถึงรูเบนอโมริม เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เป็นผู้จัดการทีมที่เก่งมาก มีแท็กติกที่เฉียบคม การฝึกซ้อมสนุก แต่ก็เข้มข้นมากเช่นกัน เขาเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง ในฐานะนักเตะ เราเชื่อมั่นว่าเขาและทีมงานจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเรานักเตะเองก็ต้องรับผิดชอบที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง ดังที่ผมได้บอกไป ผมต้องบอกว่าผมประทับใจเขามากตั้งแต่แรกที่เขาเข้ามา เขารู้ดีว่าต้องการอะไรจากทีมและนักเตะทุกคน ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงปรับตัว ซึ่งบางครั้งเราก็ยังทำได้ไม่ดีพอในสนาม แต่ในฐานะนักเตะ เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งนั้น เราทุกคนต้องพัฒนาฟอร์มการเล่น การเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ทั้งในและนอกสนาม และตอนนี้สิ่งที่แสดงออกมาในสนามยังไม่ดีพอ และรายงานล่าสุดหลังจากที่แฮร์รี่แม็คไกวร์กลับมาคืนฟอร์ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมองหาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่มีศักยภาพมากกว่าที่จะจ่ายเงินมหาศาลสำหรับตัวแทนที่พร้อมใช้งานแล้ว ยกตัวอย่างเช่นจารัดเบนเรดของเอเวอร์ตัน จากรายงานล่าสุดบ่งชี้ไปที่ตัวของอุสมานดิโอมันเดซึ่งเคยร่วมงานกับรูเบนอโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอน อุสมานดิโอมันเดปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหลังให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนและทีมชาติไอวอรี่โคสต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เล่นในลีกโปรตุเกสฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบหก นัด มาที่รายงานล่าสุดของฟาบริส ฮอปกินส์จาก ไอ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอาร์เซนอลได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับไบอัน เอมโบโมกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ด และอาจพยายามเซ็นสัญญากับเขาก่อนสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้สำหรับนัดถัดไปยูไนเต็ดจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันพฤหัสเวลาตีสามแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมให้กำลังใจทีมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับข่าวเช้าชาวยูไนเต็ด สวัสดีครับ